พี่พุทธมีพาเด็กๆไปเจอบ้านพี่บีมหรือยัง เอ่อจริงๆคือนัดกัน ประมาณ สองสาม ครั้งได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่ได้ไปสักทีหนึ่งเอ่อครั้งแรกที่ที่นัดเนี่ยอยากจะไปเจอ พี่พีกับ พี่ทีมากเลย แล้วก็เจอสองแฝดด้วยใช่ไหม ก็คือตอนนั้นก็นัดกันแล้วปรากฏว่าเอ่อฝั่ง ฝั่งบ้านพี่บีมน้องๆป่วย เด็กๆป่วยก็เลยไม่ได้ไป ทีนี้ก็เลยนัดกันใหม่ครั้งที่สองกำลังเนี่ยจะไปแล้ว ก็ปรากฏว่าเอ้าเป็นคิวของน้องพีเจป่วย <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปเจอกันสักทีเนี่ยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเจอกันแล้วเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าอยากไปเจอมากเลย คุณแม่จะให้นมน้องถึงหนึ่งขวบไหม คิดว่าน่าจะถึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่เขาก็ยังปั๊มนมอยู่นะฮะ คิดว่าน่าจะบวกกับสต็อกที่มีด้วยก็น่าจะนมแม่ถึงถึงขวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นคุณพุทธยิ้มให้น้อง พีเจทุกคลิปอบอุ่นน่ารักมากๆเลยค่ะ อุ๊ยเวลาอยู่กับ พีเจก็คือเขาจะทำให้เราแบบยิ้มเองโดยอัตโนมัติอ่ะ คือเด็กเขาจะอุ๊ย <laughs> หัวใจมาจุ๊บที่หน้าเมื่อกี้น่ารักจังเลยขอบคุณครับ คือเด็กเขาจะมี เขาเรียกว่าเขาจะมีมวลที่ทำให้เราแบบยิ้มได้ทุกทุกวันทุกเวลาจริงๆมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ หลงลูกใช่ไหมใช่ครับหลงลูกครับผม มันกลายเป็นแบบเราติดการหอมลูกมากเลยทุกวันนี้ เช้าปุ๊บเขาอาบน้ำอะพีเจเขาจะหัวหอมมากแล้วก็หอมตลอดทั้งวันแล้วก็จะชอบหอมหัวเขาแล้วผมเขานุ่มไงพีเจเป็นเด็กผมเยอะตัดผมไปสามครั้งแล้ว อืมเนี่ยนี่เดี๋ยวน้องก็ต้อง เอ่อตัดผมน่าจะปลายเดือนเป็นครั้งที่สี่ อีกรอบหนึ่งอืม มีคนจะชอบบอกว่าเอ่อพีเจนี่กี่ขวบแล้วขวบหรือสองขวบ จริงมีคนแบบมาเจอแล้วก็จะทัก จะถามอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยว่ากี่ขวบแล้ว ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็จะ ขวบหนึ่งพอดีครับ ตอนนี้คลานไวมากพีเจ เดี๋ยวเดินได้นะที่บ้านจะบันเทิงกันมากเลย น้องจะเข้าโรงเรียนยังคะ <laughs> ผมเยอะกว่าเราอีก ยังครับน้องยังไม่เข้าโรงเรียนนะครับ อุ๊ย อ่านข้อความไม่ทันเลย อ่านข้อความไม่ทัน คุณพ่อคุณแม่เริ่มจะจับน้องไม่ทันแล้วนะคะโอ้โหถ้าเดินได้นี่คือ ตามจับไม่ทันแน่เลย ปกติน้องพี่เจก็จะนอน สองทุ่มครับของทุกๆวันนะฮะสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง